ว้าวรู้สึกว่ามันจะเงาวับเลยนะครับนี่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปทำน้ำยาขัดคอนโซลพลาสติกสีซีดหน้ารถของเรานะครับให้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับว่าผมมีวิธีทำน้ำยาขัดคอนโซลสีซีดหน้ารถของเรายังไงนะครับไปดูด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผลิตภัณฑ์ของเราที่เราจะเอามาใช้ทำเป็นน้ำยาขัดคอนโซลหน้ารถของเรานะครับนี่นะครับคอนโซลหน้ารถของใครสีซีดนะครับผมก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับน้ำยาของเราก็จะมีส่วนผสมของนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผมซองละสี่บาทก็ได้เนาะหรือว่าซองละห้าบาทก็ได้นะครับแต่ผมเอาซองใหญ่มานะครับ นี่นะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับผมเป็นขวดโค้กนะครับแล้วก็หัวฉีดที่เรามีอยู่ในบ้านของเรานะครับ แล้วก็ กรรไกรนะครับแล้วก็ฟองน้ำนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปทำส่วนผสมด้วยกันเลยนะครับโอเคนี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะทำการผสมน้ำยานะครับ นะครับ เราก็จะ ตัดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มสามส่วนหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ สามส่วนต่อหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปเลยนะครับ โอ้โห หกเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ติดทนนานด้วยนะครับ หกนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับผม เราก็ มาใส่น้ำยานะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ สองช้อนนะครับ สามส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราใส่หกเราก็ต้องใส่น้ำยาล้างจานนะครับ สองช้อนนะครับ น้ำมันพืชก็เช่นกันนะครับก็ใส่สองช้อนนะครับ ในส่วนนี้จะไม่ได้กลิ่นน้ำมันพืชแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเขาก็จะกลบกลิ่นหมดเลยนะครับนี่นะครับ น้ำมันพืชสองช้อนนะครับโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการปิดฝานะครับ มาเขย่าด้วยกันเลยนะครับ เช็ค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 นะครับนี่นะครับน้ำยาของเรานะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ นี่นะครับน้ำยาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปขัดด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับนี่นะครับคอนโซลหน้ารถของเรานะครับ ของบางคนนะครับที่จอดตากแดดไว้นานๆนะครับคอนโซลหน้ารถเหล่านี้ที่เป็นพลาสติกนะครับอาจจะมีสีซีดนะครับผมบางคันอาจจะซีดไปหมดเลยนะครับที่เป็นพลาสติกเหล่านี้นะครับถ้ายังไงนะครับเรามาขัดด้วยน้ำยาที่เราผลิตเองด้วยของใช้ภายในบ้านด้วยกันเลยนะครับผมก็จะฉีดเลยนะครับ นะครับมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เราก็ทำการขัดเลยนะครับ ว้าวกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม ทำให้รถของเรานี่มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่นะครับ คอนโซลเหล่านี้ก็จะกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมามีน้ำมีนวลอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ว้าวรู้สึกว่ามันจะเงาวับเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความเงานะครับ กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็เช็ดได้หมดเลยนะครับแถวคอนโซลหน้ารถของเรานะครับข้างหน้านะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นี่ครับสามารถเช็ดได้หมดทุกที่เลยนะครับตรงคอนโซลหน้ารถของเรานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับประตูรถนี่ก็ขัดได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ ประตูรถของเรานะครับ ตรงที่ประตูมันก็จะเป็นคล้ายพลาสติกนะครับผมนี่นะครับพลาสติกเหล่านี้ก็จะเป็นสีซีดๆนะครับผมนี่นะครับในส่วนของฝั่งคนขับนะครับเราก็จะมาฉีดเช็ด คอนโซลหน้ารถของเรานะครับ นี่นะครับทำไว้ติดบ้านสักขวดนะครับ รถของใครที่ตากแดดบ่อยๆนะครับผมที่ จอดตากแดดไว้นานๆนะครับผมคอนโซลหน้ารถของเราก็จะสีซีดหมองคล้ำนะครับผมไม่มีความเงางามนะครับเราก็ทำไว้เลยสัก ขวดนะครับ ทำไว้ติดบ้านไว้สักขวดนะครับผมเผื่อว่าจะเอาไว้เช็ดคอนโซลหน้ารถของเรานะครับให้มีกลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็มีความเงางามนะครับ คุ้มจริงๆเลยนะครับผมทำไว้ขวดหนึ่งนี่นะครับผมใช้ได้หลายเดือนนะครับนี่นะครับ ถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอย่าลืมทำไว้สักขวดครับเอาไว้ติดบ้านเราก็ได้เนาะนะครับผมเผื่อว่าเราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำยามาเช็ด พวกพลาสติกซีดนะครับผมนี่นะครับตัวนี้จะทนนานด้วยนะครับ ใช้ได้หลายวันนะครับนี่นะครับความเงางามนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราเช็ดแล้วนะครับ เงาวิบวับเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ผมฝั่งนี้นะครับ ผมที่ยังไม่เช็ดนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆแบบว่าไม่มีความเงาเลยนะครับ สีก็จะกระด้างนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็ดด้วยกันนะครับ ว่าสี กระด้างเหล่านี้นะครับ ผมจะกลับมาเงางามเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ว้าวนะครับ กลับมาเงาเลี่ยมเลยนะครับ นี่เนาะโอ้เหมือนใหม่เลยนะครับ หลังจากที่เป็นสีกระด้างนะครับ ผมสีเหมือนไม่มีชีวิตชีวานะครับ ผมก็กลับมาเงาเลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำยาที่ทำง่ายๆนะครับ ผมด้วยของใช้ภายในบ้านของเราแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ก็อย่าลืมทำไว้ในบ้านของเราสักขวดนะครับ ผมเผื่อว่าจะได้ช่วยเราประหยัดสตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเช็ดพลาสติกได้รอบคันเลยนะครับ ผมยกเว้นห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ น้ำยา ขัดคอนโซลหน้ารถของเราหรือว่าน้ำยาเช็ดพลาสติกดำนะครับ ผมให้กลับมาเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ผมใช้ได้จริงนะครับ จากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับ ผม ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ